สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูโบจะพาทุกคนทำบรรทัดเลื่อนฝึกอ่านสระกันค่ะ ขั้นตอนแรกสั่งปริ้นงานออกมาค่ะ
ในคลิปนี้ครูโบใช้กระดาษโฟโต้และตั้งค่า
การพิมพ์แบบละเอียดขั้นสูงนะคะ แต่อย่าลืมว่าเครื่องปริ้นแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ
แต่
สีจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ หลังจากสั่งปริ้นงานออกมาเรียบร้อยแล้วให้นำไปตัดก่อนนะคะครูโบนี่จะเว้นขอบขาวไว้นะคะ
ของ
เพื่อที่จะทำให้งานของเรานั้นสวยและมีมิติมากขึ้น หลังจากตัดเสร็จแล้วก็นำไปเคลือบนะคะครูโบใช้วิธีการเคลือบร้อนนะคะ หลังจากเคลือบเสร็จแล้วก็นำมาตัดอีกหนึ่งรอบค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการกรีดนะคะ ในไฟล์ครูโบจะทำเป็นเส้นประสีดำไว้นะคะ ให้ใช้คัตเตอร์กรีดนะคะ หลังจากนั้นก็นำบรรทัดตัวนี้มาสอดใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เราก็ได้บรรทัดฝึกอ่านสระให้เด็กๆ ได้ฝึกอ่านกันนะคะ ชุดบรรทัดฝึกอ่านสระชุดนี้เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นระดับประถมต้น หรือสำหรับนักเรียนที่กำลังฝึกอ่านสระและพยัญชนะ ส่วนบรรทัดพยัญชนะนะคะ ครูโบได้แยกตามหมวดอักษรสามหมู่ไว้ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะง่ายต่อการออกเสียงสำหรับนักเรียนค่ะ ถ้าใครต้องการไฟล์ทักแชทเพจได้เลยนะคะ เพจครูโบเปรมจิตสื่อการสอนภาษาไทยค่ะ